บอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่สองสนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart จี เอส เอ็ม ซิมเดียวอยู่ รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino We Love Fino
เอาละครับคุยกับคุณชี้ต่อนะฮะเกี่ยวกับกรณีของนาธานโอมานนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นที่เรื่องลือมากเลยแต่ล่าสุดมีคนบอกว่าคุณเนี่ยนะฮะเป็นคนที่เอาเขาเนี่ยมาจากพัทยาแล้วก็มาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กจากโอมาน
ครับ อืม
เออไม่จริงเลย เพราะว่าผมเห็นเขานะครั้งแรกในนิตยสาร Image และเขาก็คือนาธานโอมานลูกครึ่งไทยเนปาลจาก Image
ไม่เกี่ยวข้องกับคุณ
ไม่เกี่ยวเลยเขาลวงมาตั้งแต่ก่อนที่จะไป
อ่า
Image ด้วยซ้ำไป
อ่าแต่คุณประ
อืมเขาไป
คือเขาเขา
ดำเมื่อกี้
เก็บมาจากสมุยเขาไปเก็บมาจากสมุย
คือเขาคือ สมุยเกาะเสม็ด
สมุยสมุยอ๋อปีนปีนต้นมะพร้าวเก็บ
เอ อ
อะไร
ตอนนั้นใคร
นั่นดูสิ
อย่างนั้น
เป็นคนเก็บช่างแต่งหน้าทำผมเป็นคนไปเอามาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่
ใช่
นี่ไงแต่เมื่อกี้คุณประดำ
หาม
อยู่ที่นู่น
ตอนตอนถามว่าอะไรนะนาธานก็มีจิตใต้สำนึกอะไรอ่ะ
ไม่ จิตได้ไม่ใช่เขาไปลงของอะไรหรือเปล่าทำไมเวลาใครพูดทุกวันนี้เงินนัดเต็มใช้หมดยัง
ยังคิดว่ายังไม่หมดแต่เขาเคลียร์กัน
แม่บ้าง แต่
อ่า
ได้
เคลียร์กันจบแล้ว
เขาเคลียร์กันได้
ได้ที่ดินออกมาแล้ว
มีมีบ้าง
ได้
นะ
เขา เขาไปลงของหรือเขามี
คือเขาคงคิดเขาเขาคงมีจิตสำนึกของเขาเองอย่างที่บอกว่า
พฤติกรรมแปลกๆอะไรไหม
อืม
เขาคิดว่าเขาทำได้เขาทำให้คนเชื่อพูดให้คนหลงได้สามารถทำได้ทุกอย่าง
อืม อ่า
ให้คนรักเขาเขาให้คนหลงเขาแล้วเชื่อเราก็เจอเราก็เชื่อเขานะ
อ่า
คุณคุณอยู่กับเขาเคยเห็นพฤติกรรมมันแปลกๆว่าเขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
อ่า ก็เขาคงปลอมเสียงได้บ่อย
อ่ะปลอมเสียงบ่อยมีพฤติกรรมอะไรที่มันแปลกๆอีก
ปลอมเสียงบ่อย เขาชอบ นึกคิดอยู่คนเดียวอยู่หน้ากระจกบางครั้ง
หมายถึงว่าเวลาเขาอยู่คนเดียว
อ่า
อ่า
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงฮะคุณชิ
ก็
พูดคนเดียว
พูดคุยคนเดียวได้แล้วเขาเขา ดูเข้าดูของเขาที่ที่ของเขาดูมามีหินมีแหวนมีอะไรนะ
แต่ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คงคงต้องต้องนำเรื่องสักนิดหนึ่ง
ครับ
กรณีที่ว่าเขามีลูกแก้วอยู่ลูกหนึ่งแล้วก็ต้องพยายามแบบลูบไล้ลูกแก้วแล้วก็เออพลังเติมพลังเติมพลังคุณนาธานเป็นงั้นไหม
อันนั้นไม่เคยเจอแบบนี้ให้ฟังว่าเคยเห็น
ว่าเขาเป็นยังไงฮะ
อ๋อเพื่อนเห็น
เพื่อนเห็น
เห็นยังไงเห็นยังไง
เพื่อนของคุณชี้เห็นเหรอฮะ
ใช่อาจจะคุยอยู่หน้ากระจกแล้วก็พูดอะไรอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้
มีลูกแก้ว แล้วก็พูดอยู่คนเดียวต้องเติมพลังซะหน่อย
อะไรประมาณนั้น
อ๋อตอนบัลลังก์ให้คนเชื่อเชื่อเชื่อ
เออ
ใช่เขามีพลัง
แล้วเขารู้ไหมพฤติกรรมที่เขาทำอยู่มันเป็นโจรนะเขารู้ไหม
เขาไม่รู้เนี่ยเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูก
เออ
แล้วคนอื่นไม่เคยผิดเออไม่เคยถูกเลยเขาถูกอยู่คนเดียว
เขาถูกคนเดียว
เขาถูกคนเดียวแล้วเขาสิ่งที่คิดว่าเขาทำเนี่ย ถูกแล้ว
ผมถามจริงๆคุณชี้คุณชี้เองเคยช่วยเขาโกหกไหม
ไม่ใช่ เคยครับ
อย่างเช่นกรณีไหนบ้างอะไหนไหนไหนเคลียร์สิอะ
อ่า คือในในเคสของอ่า บริษัททัวร์
ทัวร์
ทัวร์วันนั้นโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่กำลังโดนทวงเงินอย่างเยอะ
อืม อืม
แต่ว่าในบริษัททัวร์เขามีตัวละครหลายคนมีคุณตุ๊กตาซึ่งเป็นประสาน
อืม
อ่า
งานมีคุณรจนาเป็นฝ่ายบัญชีแล้วซึ่งเขาเคยสร้างเรื่องคุณรจนาเนี่ยเป็นผู้หญิงท้องแก่
อืม
อ่า
กับ
อ๋อเขาสร้าง
ลูกหนี้เขาสร้างเรื่องมาเรียบร้อยวางปูเรื่อง
คุณรจนาไม่มีตัวตนเขาสร้างขึ้นมาเอง
ไม่มีแต่
อ๋อเขาสร้างตัวละครขึ้นมาด้วย
ไม่มี
อ่า
คุณรจนาเนี่ยคือเป็นคนท้องแก่
เออ
เป็นคนท้องแก่แล้วก็วันนั้นโดนทวงหนี้อย่างหนัก
อ่า อ่า
เขาก็พูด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 ไปจน
เขาทำเป็นเสียงผู้หญิงคุยไปอ่า
ใช่ครับเสียงคุณรจนาแต่ว่าวันนั้นคุณรจนาท้องแตกท้องแก่แล้วเข้าโรงพยาบาลถุงน้ำคร่ำจะแตกแล้ว
อ่า อ่า
อืม
ปั๊บ คุณรจนาไม่สามารถพูดได้พี่จิต้องเป็นผัวรจนาครับ
เอาไปเป็นผัวรจนานะฮะ
คุณ คุณสามีเป็นสามี
สามีคุณรจนาครับ
อ่า
ก็ต้องโกหกไปว่า
คุณพูดว่ายังไงบ้าง
ก็บอกตอนนี้คุณรจนาไม่สามารถที่จะ
แล้วคุณไปช่วยเขาทำไม
คือตอนนั้นตอนนั้นเรา
เอาตอนนั้นเป็นผู้จัดการเนาะ
ไม่ใช่คือตอนนั้นก็คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละคือเราเราอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วบังเอิญเวลานั้นคนโทรเข้ามาทวงหนี้เยอะอ่ะช่วยก็ช่วย แล้วก็ พอเคสนี้หลุดไปก็เขาก็ต้องหาเงินมาให้เคสนี้คือเหมือนกับบอกบอกผัดนะแต่ว่าเป็นการโกหกบอกบอกปัดไป
อ่า อืม อืมหลายครั้งไม่ที่คุณโกหกแบบนี้
ไม่ฮะ ไม่เยอะ
หมอหมายทั้งหมดทั้งหมดเขาเป็นคนสร้างเตอร์ตัวละครด้วย
อืม
ใช่ครับ
คนนี้ท้องแก่
คือคุณรจนาเนี่ยจะเสียงใหญ่นิดหนึ่งจะเป็นฝ่ายบัญชีคุณอลันจะเป็นฝ่ายบุคคลนะครับคุณ
อืม
ฮะ
ตุ๊กตาจะเป็นฝ่ายประสานงานเสียงเล็กๆน่ารักน่ารัก
หมายถึงเขาเป็นตัวเขาคนเดียวหมดเลย
คนเดียวครับ
เออ
ทุกวันนี้คุณคิดว่าเขาเป็นโรคจิตไหม
ขนาดนี้
เขาเป็นมีเขามีความบกพร่องทางสมองไหม
ถ้าขนาดนี้มันก็ต้องเป็นแล้วฮะ
เป็นยังไงพฤติกรรมที่มันแปลกๆที่ไม่ปกติเป็นยังไง
คือเขาก็เชื่อเชื่อเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแล้วคิดอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวแล้วก็สร้างเรื่องให้กับมีเพื่อนสิบคนเนี่ยแต่ละคนจะมีเรื่องที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนสิบคนกันแล้วสิ่งที่เขาโกหกไปต่างๆนานาเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้มาเจอกันเหมือนกับเคสที่เราเคยเจอไม่ว่าจากครูแหม่มคุณเปียกพี่เต็มพี่ชิเนี่ยเคยอยู่รวมกันในวันเดียวกันซึ่งมีเหตุการณ์หนักๆแล้วก็ทุกคนเนี่ย
อ่า อืม อ่า อืม อืม
วันนั้นคือเป็นวันที่บ้านแตก
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็ระเบิดออกมาด่าครูแหม่มด่าใครต่อใครเต็มไปหมดเลยแล้วก็เพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังคือช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ข่าวกำลังพีคมาก
อืม
อ่า
เรื่องที่โอมานยังไม่เปิดเผยพี่ชิกำลังบิ้วเขาเรื่องสัญญาที่เขาเป็นเป็นนักแสดงจริง
อ่า อ่า
พี่เต็มก็กำลังทวงหนี้เรื่องเรื่องที่ดินอยู่
อืม
อ่า
ทุกคนคนละเรื่องหมดแต่วันอยู่ที่เดียวกันแล้วกำลังเค้นเอาความจริงจากเขา
ครับ
อ้าวแล้วอย่างอย่างแม่แหม่มขอโทษนะแม่แหม่มตอนนี้เนี่ยที่เขามีปัญหากันอยู่เนี่ยนะฮะเขาเคยช่วยนาธานโกหกไหม
ครับ เขารู้เรื่องที่ไปโอมานเขารู้หลายเรื่องแต่เขาช่วงนั้นเขาเชื่อลูกฉันจะทำอะไรฉันเชื่อ
เขาก็เลยต้องช่วยโกหกไปด้วย
ใช่ครับ
อ่า
อืมเขาก็เลยเรียกว่าช่วยกัน คุณชี้ฮะณวันนี้
ครับ
ถ้าสมมตินาธานดูอยู่นาธานอยู่กรุงเทพใช่ไหมคุณคิดว่า
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพ
เขาใช้ชีวิตอยู่บนรถซะส่วนใหญ่เขาบอกว่าไม่กล้าออกไปเจอคนต้องเอาผ้าอะไรปิดหน้าปิดตา
น่า โดยปกติเขาจะคุมหน้าคุมตาอยู่
อืม
อ๋อเขาปิดหน้าเหลือแต่ตา
เรื่อยๆเขาไม่รู้
ก็แบบคนคนโอมานไงคงต้องปิด
เขาคุมหน้าคุมตา
ทำไมเขาถึงปิดขนาดนั้น
ปิดหน้า
เขาคงไม่อยากเจอใครมั้งฮะ
ไม่อยากเจอใคร
เอออยากให้จบยังไงฮะ
ก็ให้เขายอมหยุดแล้วก็ยอมรับซะแต่คิดว่าคงหยุดเขาไม่ได้ทุกวันนี้เห็นบอกว่าจะออกมาต่อสู้กับครูแหม่มอีก
อ่าโอ
ครับก็จะ
อืมก็
เค
ออกมาต่อสู้
ต้องติดตามกันต่อไป
วันนี้ขอบคุณคุณชิจริงๆครับที่วันนี้
ครับ
ครับผม
มาร่วมบอกเก้าเล่าสิบกับเราโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการของเราขอบคุณทุก
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส ด้วยช่วงสุดท้ายฮะ
ครับผมก็ไปดูช่วงบอกต่อนะครับวันนี้ไปดูครับว่าใครจะบอกต่อใครนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่กับบอกเก้าเล่านี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ช่วงบอกต่อ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตัน ภาสกรนาทีค่ะจริงๆแล้วรู้จักคุณตันมาประมาณ สักปีสองปีได้แล้วอะค่ะแล้วคือสนิทกันมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีปรึกษาแกบอกว่าเออมีปัญหาการทำงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ อันนี้ไม่ไม่ success หรือว่าทำแล้วมันไม่ work หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก ทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะแกก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ บอกว่าแพ้คือชนะชนะคือแพ้ฟังฟันแล้วก็งงๆว่าแกหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเรายอมที่จะแพ้บ้างก็ได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณตันภาสกรนทีนะคะ
ก็น้องปาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว หายากนะครับ สวย รวยแล้วก็เก่งแบบนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตนะครับ